สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Nicha นะคะอยู่กันที่บ้าน Laguna House เฟสที่ 3 นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอ San Sai นะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บ้านนี้นะคะมีขนาด 3 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ 4 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็พื้นที่ดินนะคะมีทั้งหมด 149 ตารางวานะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะมี 292 ค่ะ ตารางเมตรค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บริเวณข้างนอกนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กว้าง ใหญ่มากเลยนะคะ สามารถที่จะทุกคนนะคะ สามารถที่จะทำเป็นซุ้มหรือว่าทำเป็นสถานที่ รีแลกซ์ข้างนอกได้ด้วยนะคะ เดี๋ยว Nicha นะคะจะพาทุกคนนะคะ เดินไปรอบๆบ้านกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะสามารถจอดรถได้นะคะ ประมาณ 2-4 คันเลยนะคะ 2 คันนะคะ สามารถจอดในที่ร่มนะคะ แล้วก็อีก 2 คันสามารถจอดข้างนอกได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านนะคะกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าซึ่งเรามีประตูทั้งหมด 2 ประตูนะคะ แต่ Nicha นะคะจะพาทุกคนมาดูประตูนี้กันก่อนเลยค่ะ ค่ะ บริเวณในบ้านนะคะ ซึ่งจะเป็นที่ ล้อมรอบนะคะ โดย หน้าต่างนะคะ ซึ่งจะกว้างแล้วก็จะทำให้ดูโปร่งมากๆเลยนะ เราสามารถเห็นพื้นที่ข้างนอกนะคะ บริเวณ พวก ต้นไม้สวนอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ก็มีโซฟาขนาดใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถัดไปนะคะจะเป็นโต๊ะกินข้าวค่ะ ก็มีขนาดที่กว้างใหญ่นะคะสำหรับหลายๆเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่เนาะ เพราะว่าที่นี่ก็ ใหญ่อยู่พอสมควรนะคะ แล้วเดี๋ยวถัดไปนะคะ Nicha จะพาทุกคนไปดูห้องครัวกันเลยค่ะ ซึ่งห้องครัวนะคะมีบริเวณขนาดใหญ่มาก แล้วก็มีแบบว่าเป็นบาร์นะคะ เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ สามารถที่จะเป็น quick meal เนาะ แล้วก็ มี ที่เครื่องดูดควันนะคะ แล้วก็มีเตานะคะ เตาแก๊ส ที่สำคัญเลยนะคะ มีเครื่องซักผ้าให้ด้วย แล้วก็มี ตู้เย็นนะคะ ถัดมานะคะ ชั้นล่างนะคะ ก็จะมีห้องน้ำนะคะ ไว้ให้รับแขก แล้วก็เราสามารถใช้ห้องน้ำได้ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากห้องครัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว Nicha จะพาขึ้นไปดูห้องชั้น2กันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ Nicha ได้อยู่ที่ชั้น 2 ของบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนกันเลยค่ะ นี่คือห้องแรกนะคะ ห้องนอนห้องแรกนี้นะคะ มีขนาดไซส์โอเคเลยค่ะ สามารถวางเตียง 5 ฟุตได้ด้วยนะคะ แล้วก็ สามารถวางโต๊ะนะคะทำงานได้ด้วย ที่ Nicha ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเขามีระเบียงให้ด้วยเนาะ สามารถรับลมนะคะ เวลาทำงานเนาะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ มีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยว Nicha พาไปดูเลย ห้องน้ำนะคะ เป็นขนาดไซส์ที่โอเคมากเลยนะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะ relax นะคะ ตอนค่ำกลางคืนเนาะ สามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วย เดี๋ยว Nicha เปิดให้ดูดีกว่า นี่วิวนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ พอเสร็จจากห้องนอนห้องที่1นะคะ เดี๋ยว Nicha พาไปดูห้องนอนห้องที่2กันเลย นี่ก็เป็นห้องนอนห้องที่2นะคะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ มีขนาดกว้างอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็ที่วางทีวีเนาะ ถัดมานะคะ เตียงค่ะ เตียงนะคะ ขนาด 6 ฟุตนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ ทุกคนสามารถใส่ของได้เลย แล้วก็มีขนาดใช้สอยบริเวณในห้องนอนนะคะ กว้างขวางเลยค่ะ ถัดมานะคะ มีห้องน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องน้ำนี้ Nicha ชอบมาก กว้างแล้วก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ มีอ่างอาบน้ำด้วย และที่สำคัญนะคะ ทุกคนอยากจะพามาดูมากเลย shower นะคะ เป็น outdoor นั่นเองค่ะ อยู่ข้างนอกเลยนะคะ ทุกคนสามารถรับลมชมวิวสุนทรีอาบน้ำตรงนี้นะคะ ถัดมานะคะ Nicha นะคะ จะพาทุกคนมาดู Master Bedroom นะคะ ของบ้านหลังนี้กันนะคะ ห้องนอนห้องนี้มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรเลย ใหญ่มากด้วยนะคะ มีทีวีนะคะ แล้วก็เตียงนะคะ ขนาด 6 ฟุตได้นะคะ ที่สำคัญ Nicha ชอบมากเลย เขามีหน้าต่างบริเวณรอบๆห้องเนาะ มันทำให้รู้สึกว่าโปร่งแล้วก็ดูสะอาดตานะคะ แล้วก็ที่ชอบอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือ มีระเบียงในห้องด้วย ซึ่งเป็นระเบียงที่ใหญ่มาก ชอบอะ รีแลกซ์นะคะ เห็นน้องหมาไหมคะ ต่อมานะคะ Nicha จะพาทุกคนนะคะ มาดู ตู้เสื้อผ้ากันนะคะ ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ เป็นห้องเป็นโถงกว้างๆเนาะ ทุกคนสามารถใส่เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า แล้วก็สามารถเป็นที่เก็บของได้ด้วยนะ แล้วก็ทำเป็นในสไตล์ของตัวเองได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ จากผัด มาจากนี้ <laughs> ก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเองค่ะ ห้องน้ำขนาดใหญ่มากนะคะ มี2ซิงค์เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องแย่งกันเนาะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ ก็เห็นวิวต้นไม้นะคะ สุนทรี และที่สำคัญนะคะ ห้องนอน Master Bedroom นี้มี ที่อาบน้ำข้างนอกอีกรอบนึงด้วย เป็นอะไรที่ยูนิคมากๆเลยนะคะ Nicha ชอบค่ะ เป็นไงกันบ้างนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยนะคะ คอมเมนต์ข้างล่างบอก Nicha กันหน่อยนะคะ หากใครอยากที่จะเข้ามาดูบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อ Nicha ได้ที่เบอร์นี่เลยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ